สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาพบกับเครื่องพ่นละอองฝอยระบบโรตารี่ที่ชื่อว่า SUPER ROTARY นะครับก็คือตัวนี้นี่เองครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพ่นระบบ rotary compressor นะครับซึ่งเป็นระบบที่ทางหน่วยงานราชการนิยมใช้สำหรับกำจัดยุงและแมลงตามท้องถิ่นนะครับ รวมถึงสามารถพ่นฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสควบคุมโรคระบาด ควบคุมไข้เลือดออกได้ด้วยนะครับ ครับเครื่องตัวนี้นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ สามารถพ่นกำจัดยุงแมลงแมลงวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยที่ค่าละอองฝอยของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ขนาดต่ำกว่า สามสิบ ไมครอนนะครับ เป็นค่าที่ทางกรมควบคุมโรคแนะนำว่าสามารถกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยที่ค่าละอองต่ำกว่า สามสิบ ไมครอนครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่มีความแข็งแรงคงทน สามารถใช้งานได้นานหลายปีครับ ตัวนี้ก็นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเรานะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า Line at sign ENRICH FOGGER นะครับ เว็บไซต์ enrich fogger dot com นะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อหรือว่าสนใจสอบถามข้อมูลสามารถโทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์มาหาทางบริษัท ENRICH FOGGER ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ